ทิวเขาอยากกินทะเลดองแล้วก็หมูจุ่มอ่ะ
มึงก็ไปหากินเลยเนี่ย
ไม่ ลพบุรี
ลพบุรี
ตกใจทำไมเนี่ย
ตอนนี้มึงอยู่พิจิตรมึงจะไปกินหมูจุ่มลพบุรี
สองร้อยกว่าโลเองนะ
พูดเลยไม่ไปไม่ไปไม่ไป
มันอร่อยนะ
ไม่ไป
โอ้นะ
ยังไงกูก็ไม่ไป
โอ้โห
สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันที่ร้านคุณม่อนซอยสิบเก้าพัฒนานิคมลพบุรีไอ้ฝ่ายจะอยากกินแค่ไหนก็ต้องพามาแลนด์มาร์คแซลมอนที่ใหญ่ที่สุดร้านจิ้มจุ่มคุณม่อนนะครับผมก็จะมีเมนูเป็นเซตๆอย่างนี้นะครับผมจะเลือกกินอะไรก็เลือกกินเลยนะครับผมเรือลานตามากเลยครับผมไหนๆก็เดินทางไกลมาทั้งทีนะครับผมมาถึงลพบุรีก็ให้พี่เขาจัดชุดใหญ่มาให้เลยนะครับผมมีอะไรใส่มาเต็มๆเลยนะครับผมพื้นที่ร้านเขานะผมกว้างขวางมากเลยนะครับผมนี่ร้านจอดรถก็กว้างใหญ่มากเลยนะครับทุกคนส่วนใครที่สั่งเมนูอะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถยกธงแดงได้เลยนะครับผมพนักงานที่นี่เขาน่ารักมากเลยไอ้ฝ้ายมันก็ไม่รีรอเลยครับผมจัดจุ่มก่อนเลยนะครับผมน้ำจุ่มเป็นน้ำจุ่มสูตรพิเศษของทางร้านคุณม่อนเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกุ้งนะครับปลาหมึกนะครับหมูสามชั้นสไลด์นะครับสดทุกอย่างเลยครับผมน้ำจิ้มของร้านคุณม่อนนะครับก็ก็มีไม้เยอะมากเลยครับหลายรสชาติมากเลยครับมีกระเทียมมีอะไรเติมได้ตามสบายนะครับผมไอ้ทิวก็บอกไอ้ฝ้ายนะครับผมอยากกินอะไรก็ใส่ใส่ใส่เข้าไปเลยนะครับจุ่มนะครับผมนี่ใส่ใส่เข้าไปหมูจุ่มยังไม่พอครับมีเตาย่างเนื้อด้วยครับเนื้อเขาก็มีหลากหลายมากเลยนะครับผมสดใหม่สะอาดทุกวันนะครับบอกเลยนะไอ้ทิวก็จัดเลยครับไอ้ทิวชอบเนื้อมากนะครับทุกคนเนื้อย่างนะฮะสายเนื้อไม่ควรพลาดใครที่มาร้านคุณม่อนนะครับไม่ควรพลาดเลย
มี
เมนูทะเลดองซีอิ๊วและนี่ก็คือปูไข่ดองซีอิ๊วนะครับทุกคนโอ้โหจุกๆแน่นๆเลยนะครับเป็นครั้งแรกเลยนะครับผมที่กินปูไข่ดองซีอิ๊วนะครับทุกคนอยากจะบอกว่ารสชาตินะครับผมโคตรแซ่บเลยนะครับทุกคนกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดต่อไปเป็นแซลมอนมาร้านคุณม่อนต้องจัดแซลมอนนะครับทุกคนนี่โอ้โหจิ้มไปเลยมีหลายหลากหลายมากนะครับฝ้ายบอกฝ้ายชอบนี่แซลมอนดองแซลมอนดองต้องกินคู่กับสาหร่ายนะครับผมโอ้โหแซ่บมากและนี่ครับผมกุ้งซาซิมินะครับผมน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆฝ้ายชอบต่อไปเป็นหอยนางรมนะครับหอยนางรมทรงเครื่องอาทิวชอบกินคู่กับกระถินนะครับผมน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำพริกเผานะครับทุกคนซีฟู้ดเขามีให้เลือกสองรสชาติสองสไตล์เลยนะครับผมนี่เราก็เลือกเอาเลยใส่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 ไปนะครับผมแล้วก็หม่ำเข้าไปในทิวชอบเดินทางมาทีจัดให้เต็มโต๊ะไปเลยนะครับทุกคนนี่ <laughs> จุกๆทานไปทานมาจุ่มก็สุกพอดีนะครับทุกคนนี่ไอ้ไฟมันก็ตักเลยมันไม่รีรอนะครับมันบอกมันร้อนนะไอ้ทิวกินก่อนนะครับทุกคนรสชาติจุ่มนะครับกินกับน้ำจิ้มของคุณม่อนทางร้านคุณม่อนครับเข้ากันเข้ากันนะครับทุกคนสมน้ำหน้าไอ้ไฟนะครับผมมันอยากร้อนดีนักไอ้ทิวก็จัดเลยเพราะไอ้ทิวไม่ร้อนนี่ไฟก็เล่นเนื้อย่างนะครับทุกคนไม่รู้ไอ้คนให้พามาเลยคนพามามันอยากกินกันแน่นะครับทุกคน <laughs> เนื้อย่างนะครับผมกินคู่กับผักเลยโอ้โหโคตรเด็ดเลยนะครับผมตบด้วยของทานเล่นนะครับผมนักเฟรนช์ฟรายชีสบอลมีหมดนะครับผมนี่ไอ้น้องที่มาด้วยมันก็กินนะครับผมก็ย่างกินเอาเลยนะครับอร่อยที่สุดไปเลยครับผมอยากจะบอกว่าทิวติดใจแซลมอนมากนะครับทุกคนเนี่ยโอ้โหโคตรเด็ดเลยนะครับหวานเจี๊ยบตบด้วยข้าวญี่ปุ่นนะครับทุกคนอยากจะบอกว่าน้ำจิ้มร้านคุณม่อนนะครับปั่นสดทุกวันนะครับไม่เคยห่วงเครื่องนะครับโอ้โหถึงเครื่องทุกอย่างเลยนะครับผมอร่อยจนอยากยกกลับไปกินที่บ้านเลยครับทุกคนกินของคาวเสร็จแล้วก็มาตบด้วยของหวานเขาก็มีนะครับทุกคนก่อนกลับบ้านพี่ๆก็ขอถ่ายรูปนะพนักงานที่นี่น่ารักมากเลยนะครับผมร้านคุณม่อนจะปิดทุกวันจันทร์นะครับเปิดสี่โมงเย็นถึงห้าทุ่มกันไปเลยนะครับผมอย่าลืมนะครับผม ผมร้านคุณม่อนซอยสิบเก้าพัฒนานิคมลพบุรี